สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่สุภโชคสะเทือนญี่ปุ่นบทสรุปคอนโซเรซัปโปโรพบเซโซโอซาก้า พังอาจอีกแล้วสุภโชคจัดแอสซิสต์นะครับในศึกฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นลีกสูงสุดของเจแปนแมตช์ที่ สิบเอ็ด ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ คอนโซเรซัปโปโรนะครับตัวสกัดสุภโชคสรชาติบุกเยือนถิ่นเซโซโอซาก้า ในวันศุกร์ที่ สาม เมษายน ซึ่งเกมนี้มิซ่ามิไฮโลเปรโตวิชจากการส่งสุภโชคสรชาติแนวรุกทีมชาติไทยออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงปรากฏว่าสุภโชคสรชาติแนวรุกทีมชาติไทยแผงฤทธิ์ออกแล้วจัดแอสซิสต์ช่วยซัปโปโรยิงประตูบุกขึ้นนำเซโซโอซาก้า หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบเจ็ด ครึ่งแรกคอนซะบุกนำเซโซโอซาก้า หนึ่งศูนย์ กระทั่งเข้าสู่ครึ่งหลังเซโซโอซาก้ามายิงประตูตีเสมอคอนซะเป็น หนึ่งหนึ่ง จบเกมคอนเซซัปโปโรบุกแบ่งแต้มเซโซโอซาก้าด้วยผลเสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เกมนี้สุภโชคสารชาติสร้างผลงานอย่างโดดเด่นมากๆนะครับในเกมเกมนี้ อินโดนีเซียเปิดผัง สิบเอ็ด แข้งท้าชิงบัลลังก์เอเชียกับทีมชาติไทย ทีมชาติอินโดนีเซียนะครับภายใต้การนำทัพของซินไตยังหัวหน้าโค้ชชาวเกาหลีใต้ที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงสุดๆทั้งทีมชุดใหญ่ที่สร้างผลงานทะลุรอบน็อกเอาท์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ทำอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งขยับขึ้นมากสุดของทวีปเอเชีย รวมถึงทีมชุดยู ยี่สิบสาม ปีสร้างผลงานกระหึ่มเอเชียทะลุถึงรอบรองชนะเลิศครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในศึกฟุตบอลยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ และกำลังลงสนามชิงโควต้าไปลุยโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายครั้งประวัติศาสตร์ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสซึ่งมีสิทธิ์ไม่น้อยที่พวกเขาจะเบียดแย่งตำแหน่งบัลลังก์อาเซียนกับทีมชาติไทยในเร็วนี้ โดยล่าสุดสื่ออินโดนีเซียเปิดเผยโผผัง สิบเอ็ด ตัวจริงของทัพการูด้าทีมชาติอินโดนีเซียของซินไตยังพร้อมเบียดกับตำแหน่งราชาแห่งอาเซียนกับทีมชาติไทย โดยทีมชาติอินโดนีเซียนะครับจะมาภายใต้ระบบ สี่ สาม สาม นะครับ เราไปดูแผนผังกันเลยนะครับ เพื่อฟุตบอลโลกคุณคิดว่าทีมชาติไทยควรโอนสัญชาตินักเตะแบบอินโดหรือไม่ แฟนบอลไทยเริ่มตั้งคำถามว่าหรือเราจะใช้วิธีการเปรียบเสมือนทางลัดสู่ความสำเร็จแบบที่อินโดนีเซียกำลังทำอยู่และดูเหมือนจะดีมากขึ้นเรื่อยๆจนหลายคนกังวลว่าหากอินโดนีเซียยังเดินหน้าหาผู้เล่นลูกครึ่งในยุโรปไม่หยุดแบบนี้ จะไม่มีชาติใดในอาเซียนที่สามารถหยุดยั้ง ฮอลแลนด์เฮ้ยไม่ใช่อินโดนีเซียได้ โดยเมื่อวานนี้นะครับแทปโปสื่อชื่อดังของอินโดนีเซียเพิ่งจะออกมารายงานว่าทีมชาติอินโดนีเซียภายใต้การนำทัพของเอริกโทเฮียสนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งอินโดนีเซียเตรียมจับแข้งลูกครึ่งฮอลแลนด์โดยโอนสัญชาติมาเล่นกับทัพการูด้าอีกอย่างน้อยถึงห้าคนซึ่งรายชื่อล็อตล่าสุดที่คาดกันว่าจะตัดสินใจโอนสัญชาติมาเล่นให้กับทีมชาติอินโดนีเซียได้แก่มาร์เตนเพลสผู้รักษาประตูจากดาลัส เอฟ ซี โอเรรอมเน่แนวรุกในวัย ยี่สิบสาม ปี คลัตวิน เฟรดดองแบ็กซ้ายจากในเมเกน ยานส์เรเวนดาวรุ่งในวัย สิบแปด ปี ที่ซินไทยงเคยเดินทางไปพบกันที่ฮอลแลนด์มาแล้ว และคนสุดท้ายก็คือทริสตองโคเยอร์แบ็กขวาในวัย สิบเก้า ปีที่ลงเล่นในลีกฮอลแลนด์ให้กับอาจากอัมสเตอร์ดัมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมในศึก ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียจนทำให้อินโดนีเซียมีโอกาสไปลุยโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสหลายฝ่ายต่างมองว่าอินโดนีเซียมีขุมกำลังที่โอนสัญชาติที่พร้อมกับเคลื่อนสถานอาเซียนและเอเชียไปอย่างน้อยจนถึงฟุตบอลโลก สองพันสามสิบ แล้วอยากจะถามแฟนๆนะครับว่าทีมชาติไทยของเราควรโอนสัญชาตินักเตะแบบอินโดนีเซียหรือไม่ แต่ตอนนี้ทีมชาติไทยของเราก็เริ่มมีการโอนสัญชาติมาหลายคนแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นนิโคลัสมิเกลสันนะครับและก็เอราวันกานิยาในชุด ยู ยี่สิบสาม ปี ตัวเดอะแบกของทีมคอร์โดบาใส่ชื่อโมฮัมหมัดนะครับ comeback ช่วยทีมหลังกลับถึงสเปน มูฮัมหมัดอุตมามูซานะครับมีชื่อช่วยต้นสกัดคอร์โดบาตอนในทันทีนะครับหลังจากเดินทางกลับที่ประเทศสเปนเสร็จสิ้นภารกิจช่วยทีมชาติไทยโต๊ะเล็กในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับหลังจากที่มูฮัมหมัดอุตมามูซาเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจช่วยฟุตซอลทีมชาติไทยคว้ารองแชมป์ในศึกฟุตซอลเอเชียคัพ สองพันยี่สิบสี่ก่อนจะเดินทางกลับประเทศสเปนในทันทีเพื่อกลับไปช่วยต้นสกัดอย่างสโมสรคอร์โดบาลุยศึกพรีเมียร์ดิวิชั่นสเปน สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในช่วงสองเกมสุดท้ายและล่าสุดทางสโมสรคอร์โดบาก็ตัดสินใจใส่ชื่อของเจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุตมามูซากลับมาช่วยทีมในทันทีในเกมต่อไปที่จะลงสนามพบกับโชต้าฟูซอในค่ำคืนวันที่สามพฤษภาคมนี้ตอนนี้โปรแกรมของสโมสรคอร์โดบาในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ดิวิชั่นของสเปนในช่วงสองเกมสุดท้ายจะมีการพบกับทางด้านโชต้าฟุตซอลในวันนี้วันที่สามพฤษภาคมและเกมสุดท้ายจะดวลกับบาร์เซโลนาในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ แฟนสาวดูเก่าแข้งบุรีรัมย์อัดคลิป vlog ชีวิตในไทยแต่แปลกใจทำไมหมาจรจัดเพียบ ฮานานะครับแฟนสาวของเคนเนตวิลเลียมดูเกาแข้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้อัดคลิป vlog เล่าเรื่องราวชีวิตส่วนตัวในประเทศไทย โดยแปลกใจที่ประเทศไทยมีสุนัขจรจัดเยอะมาก ฮานาแฮตกินนะฮะแฟนสาวของเคนเนตวิลเลียมดูเกากองกลางของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดโพสต์คลิปวิดีโอ vlog ใน YouTube Channel ของตัวเองโดยอัปเดตการใช้ชีวิตที่ประเทศไทยซึ่งมีหนึ่งเรื่องที่ทำให้เธอรู้สึกแปลกใจและสะเทือนใจคนรักสัตว์นั่นคือปัญหาสุนัขจรจัดที่เยอะเกินไปในประเทศไทย โดยช่อง YouTube ของฮานามีผู้ติดตามมากกว่า สามแสน Subscribe ซึ่งเธอมักถ่ายคลิป vlog ไลฟ์สดสไตล์ส่วนตัวของเธอและเอามาโพสต์ให้กับแฟนๆได้รับชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านการท่องเที่ยวรวมถึงสัตว์เลี้ยงโดยคลิปวิดีโอล่าสุดที่เธอถ่ายใน vlog อัปเดตการใช้ชีวิตในประเทศไทยร่วมกับวิลเลียมดูกาวหลังย้ายมาค้าแข่งกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึกรีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ช่วงเลกที่สองซึ่งเธอก็มาอยู่ในประเทศไทยโดยคลิปดังกล่าวมีความยาว สี่สิบ นาทีฮานาเล่าถึงเรื่องราวต่างๆในการมาใช้ชีวิตในเมืองไทยซึ่งก็มีเรื่องหนึ่งที่ทำให้เธอรู้สึกแปลกใจและสั่นสะเทือนและสะเทือนใจของเธอเป็นอย่างมากในฐานะคนรักสัตว์นั่นก็คือประเทศไทยมีสุนัขจรจัดเยอะมากเธอเล่าว่าบ้านพักที่เธออยู่กับวิลเลียมดูเกาอาศัยอยู่นั้นค่อนข้างห่างจากตัวเมืองซึ่งมีสุนัขจรจัดตามทางเยอะมากไม่เว้นแม้แต่กระทั่งทางเข้าบ้าน และข้างทางและตามที่โล่งๆแจ้งๆต่างๆเธอรู้สึกสะเทือนใจอย่างมากต่อสุนัขเหล่านี้ที่ถูกปล่อยให้กลายเป็นสัตว์จรจัดซึ่งแตกต่างจากประเทศอังกฤษที่เคยพักอยู่อาศัยยิ่งไปกว่านั้นเธอรู้สึกสงสารสุนัขจรจัดที่ไม่มีอาหารและน้ำให้กินท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัดแตะ สี่สิบ องศาเซลเซียสในประเทศไทยหลังจากที่ฮานาแฮกกินเล่าเรื่องราวให้ผู้ชมได้ฟังในช่วงที่เธอว่างเธอก็มักจะขับรถไปนำอาหารและน้ำไปให้กับสุนัขจรจัดเหล่านั้นได้กินซึ่งก็เป็นการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆในฐานะคนรักสัตว์นอกจากคลิปที่เธอไปช่วยเหลือสุนัขจรจัดแล้วฮานายังได้เปิดเผยเรื่องราวการใช้ชีวิตประจำวันร่วมกับดูเก่าไม่ว่าจะเป็นการไปชมเกมไทยลีกที่สนามช้างอารีนาท่องเที่ยวทำอาหารรับประทานอาหารไทยก๋วยเตี๋ยวและข้าวเหนียวมะม่วงรวมถึงเทศกาลสงกรานต์โดยคลิปนี้ของฮานานะครับมียอดเข้าชมไปมากกว่า หกหมื่นเจ็ดพัน วิวแล้วซึ่งเธอก็ได้รับคำชื่นชมจากแฟนๆใน YouTube จำนวนมากทีนี้วิลเลียมดูเกาเพิ่งย้ายมาค้าแข้งในประเทศไทยครั้งแรกกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ในฐานะนักเตะสัญชาติไทยถึงแม้เจ้าตัวจะถืออีกสองสัญชาติทั้งออสเตรเลียและสกอตแลนด์ซึ่งปัจจุบันมีส่วนช่วยให้ปราสาทสายฟ้าลุ้นแชมป์สองรายการทั้งรีโวไทยลีกและรีโวลีกครับนะฮะโอ้ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สามพฤษภาคม